สวัสดีครับ ผมสะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Tempo Run นะครับ part 2 แล้วนะครับ ว่าจะมีการฝึกแบบไหนได้บ้างนะครับผม 4 แบบด้วยกันนะฮะแต่เดี๋ยวไปวิ่งก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการฝึก tempo นะครับ ซึ่งเป็นการฝึกวิ่ง speed work แบบหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เรานั้นนะเพิ่มความเร็วของการวิ่งได้จริงนะครับผมซึ่งการฝึก tempo นั้นของเรานะครับของผมนะก็จะฝึกอยู่ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ ไปกันทีละเรื่องเลยนะครับ แบบเร็วๆเลย แบบที่1นะครับก็คือ Classic Tempo นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ ว่าผมฝึก Tempo นะฮะที่ pace นะครับ ต่ำกว่า 10K อยู่นิดหน่อยนะฮะ ความพยายามจะอยู่ที่ประมาณ 85-90% หรือ heart rate ของตัวผมเองนะครับ ตอนนี้อายุ 37 นะครับ เป็นคนที่ฟิตด้วยนะฮะ ก็จะอยู่แถวแถว164 ถึง 175 นะครับ อันนี้คือสำหรับบางท่านฟังดูอาจจะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แต่อันนี้คือความรู้สึกแล้วก็การฝึกฝนของผมเป็นแบบนี้ ผมเอาแบบนี้ก่อนนะครับ ส่วนจะตรงไม่ตรงอะไรยังไงนะครับ วันที่ 21 กันยายนนี้นะครับ ที่จะถึงนี้ผมจะไปตรวจนะครับที่ กรุงเทพมหานครนะครับ ว่า VO2 max ของผมนี้เท่าไหร่ แล้วก็จะรู้เป็นกันไปเลยนะครับว่าโซน 4 ของผมเนี่ย เวลาที่จะฝึก tempo จริงๆนะครับ จะเป็นความเร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย classic tempo นะครับ ซึ่งฝึกกันอยู่ทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะฝึกที่ความเร็ว ที่ประมาณ pace ช่วงนี้นะฮะ จะเป็นประมาณ pace 42 ถึง 43 นะครับของผมความพยายามจะอยู่ที่ 85% ถึง 90% แล้วก็ heart rate จะเฉลี่ยอยู่แถวๆ 164 ขึ้นไปนะครับผม <laughs> ฟังดูเป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็คือของผมนะ ของเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวว่ากันไปตาม effort ตามความพยายามของแต่ละท่านนะครับผม ส่วนวิธีการฝึก Classic Tempo นะครับ เริ่มต้นก็คือ 1 นะฮะ warm up ก่อนนะ 15 <laughs> นาที อย่าลืมนะครับทุกๆครั้ง warm up 15 นาที เสร็จแล้วเราออกวิ่งไปนะครับ ที่ pace ที่เรากำหนดมาแล้วใช่ไหมครับ อย่างของผม 42 ก็ว่ากันไป วิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับ ประมาณแล้วแต่เป้าหมาย แล้วแต่ความพยายามของแต่ละท่าน แล้วแต่ ความ พร้อมด้วยนะฮะ แล้วก็แผนการฝึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดว่าเราจะวิ่ง tempo กันกี่กิโลเมตรนะครับ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 2 กิโลเมตร 3 กิโลเมตร ขึ้นไปจนถึงราวๆ 16 กิโลเมตรเลยสำหรับระยะมาราธอนก็ได้นะครับผม เอาง่ายๆนะครับสำหรับเป้าหมาย 5K นะครับ tempo จะอยู่แถวๆ 3 กิโลเมตรนะครับ เป้าหมาย 10K นะฮะ tempo จะอยู่แถวๆ 6 กิโลเมตร 7 กิโลเมตรนะครับผม half marathon นะครับ tempo ก็ประมาณ 7 กิโลเมตรถึง 10 กิโลเมตร 10 กว่านิดๆอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน มาราธอนก็คือ 13 14 15 กิโลเมตรขึ้นไปถึงประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือสูตรของผมนะฮะ tempo ตัวนี้เป็น classic tempo นะครับผม classic tempo จะค่อนข้างเร็วนะครับ โอเคนะฮะ แบบที่ 2 ของผมนะครับ แบบที่ 2 เราจะมาฝึก tempo ที่ race pace นะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายเป็น ระยะทางที่ชัดเจนแล้วก็มีเวลาที่ชัดเจนนะครับ เช่นผมเป็นต้นนะครับ ผมจะไปวิ่ง half marathon แต่ว่ายังไม่ถึง half marathon นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะไปวิ่งที่ระยะ 19 กิโลเมตรนะครับ ที่งานสออนรันจังหวัดนครพนม ผมตั้งใจจะวิ่งที่ pace สมมุตินะครับ <laughs> สมมุติว่าผมจะตั้งใจวิ่งที่ pace 42 นะฮะ 4 นาที 25 วิอะไรประมาณนี้เฉลี่ยแถวๆนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ผมจบที่ 19 กิโลเมตรได้อย่างสบายใจ <laughs> อาจจะติดถ้วยหรือไม่ติดก็ไม่เป็นไร ผมก็จะวิ่งที่ประมาณนั้นใช่ไหมครับ ตั้งใจไว้แล้วนะ เราจะไปซ้อม tempo ที่ race pace นะฮะ ก็คือซ้อมที่ pace นั้นแหละ ลองดูนะครับ อย่างที่ผมทำเมื่อวานก่อนนะครับ ตามภาพนะครับ ก็คือวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆที่ pace นั้นนะครับ แล้วก็เช็คดู heart rate เช็คดูความรู้สึก เช็คดูฟอร์มการวิ่งนะครับ เป็นการซ้อมไปในตัวนะฮะ ใช่ไหมครับวิ่งไปแล้วรู้สึกยังไงนะครับ เหนื่อยไปหรือเปล่า เบาไปหรือเปล่า คิดว่าจะลากไปจนจบได้ไหมจดบันทึกเอาไว้นะครับว่า เราวิ่งเป็นยังไง จังหวะเป็นยังไง cadence เป็นยังไง รอบขาเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือการฝึกซ้อม แบบที่ 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ฝึกมาจะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ใช่เราจะฝึกที่ race pace นั่นเองก็คือความเร็วเป้าหมายนะครับ ที่จะใช้ในการแข่งจริง มีประโยชน์มากๆเลย เพื่อที่จะทำให้เรานี้คุ้นเคยกับความเร็วตรงนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ทำบ่อยมาก แล้วก็ทำ เพื่อที่จะให้เรามั่นใจนั่นแหละนะครับผมมันอาจจะช้ากว่า tempo ที่เป็นคลาสสิกนะ หรือบางทีมันอาจจะเร็วกว่าก็ได้สำหรับความเร็วเป้าหมายอะไรบางอย่าง เพราะว่าคำว่า tempo มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เวลาเราพูดเรื่อง tempo มันก็คือ มันจะเป็นการฝึกความเร็ว แต่มันจะมีช่วงของการฝึกความเร็วที่ กว้างอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย tempo ของ half marathon tempo ของมาราธอน tempo ของ 10K สำหรับ tempo แบบที่ 2 นี้นะครับ ก็คือ Race Pace Tempo มันก็เลยมีความเร็วที่แตกต่างกันครับ แบบที่ 3 นะครับ เราจะเรียกว่า Tempo ที่เป็นแบบ Interval นะครับ Interval Tempo นะครับ ชื่อแปลกๆ เหมือนรวมๆกันมา <laughs> ว่าทำไมไม่ Interval แล้วทำไมต้องเอา Tempo มาใช่ครับ บางทีมันจะเป็น Tempo ความเร็วในแบบ Tempo แต่เราแบ่งซอยวิ่งนะครับ หรือเราจะ จริงๆแล้วนะฮะ มันก็คือ fartlek นั่นแหละนะครับ มันก็คือ fartlek เลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว fartlek มันก็เป็น tempo แบบหนึ่งนะครับ ด้วยเหมือนกันในตัวมันเอง แต่ว่าเป็นลักษณะของ interval ไม่ว่าเราจะเรียกแบบไหนนะครับ เรียกสับไปสับมา มันก็อาจจะไปเข้ากับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่คน ท่านใดท่านหนึ่งกูรูท่านใดท่านหนึ่งตั้งชื่อเอาไว้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่า tempo อาจจะมาจากท่านแจ็คแดเนียลหรือว่าคำว่า fartlek อาจจะมาจากคุณ fartlek มันอาจจะมา intersect กันบางจุดนะครับ มันอาจจะมา cross กันบางเรื่องบางอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วิ่งแหละ แล้วก็เราก็อาจจะ scope หรือว่า define เป็น นิยามนะครับคำออกมาเป็นในแบบของเราว่าเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็ฝึกซ้อมให้มันได้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว interval มีประโยชน์ยังไงนะครับ อย่างผมทำก็คือล่าสุดนะฮะ ผมไปฝึก2คูณ3,000 เมตรนะครับ ก็คือเป็น interval นะครับ ในระหว่างพักนี่ก็คือเดินบ้าง jog เบาๆนะฮะรอ 3,000 เมตรวิ่งออกไป นะครับ เสร็จพักแล้วก็ไปอีก 3,000 เมตร 2 รอบนะฮะ ประโยชน์ของเขาก็คือได้อะไร ก็เราก็ได้ฝึกแหละ เราก็ยังเป็น classic tempo ที่เราเลือกมาที่ 3K แต่ว่าเราไปวิ่ง 2 รอบไง เพราะว่าเราอยากจะเพิ่มความเข้มข้นให้ตัวเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่อยากจะวิ่ง 6K ต่อกันไปเลย เพราะว่ามันอาจจะ ร้อน มันอาจจะเหนื่อยนะ มันอาจจะเหนื่อยเกินไป มันอาจจะไม่จำเป็น เพราะความหมายของการฝึกของผมว่าเมื่อวานนี้ก็คืออยากจะให้ รู้จักฟอร์มตรงนั้นให้ขาให้ร่างกายเราจำได้ว่า 4-2 นะ โอเค นี่แหละ 42มันใช่มันดี ไปได้เรื่อยๆ คือเรามาฝึก feeling นะครับ ส่วนในวันที่เราฝึก tempo จริงเราก็ฝึกไปนะฮะแบบใส่เต็มยิงยาวก็แล้วแต่เป้าหมายแล้วแต่วันที่เราซ้อมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการแบ่งเป็นช่วงๆนะครับหรือเป็น fartlek จริงๆก็คือ1กิโลเมตรเร็ว1กิโลเมตรช้า1กิโลเมตรเร็ว1กิโลเมตรช้านะครับสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็คือเป็น interval ที่เป็น tempo นะครับผมซึ่งก็คือ fartlek นั่นแหละนะฮะเป็นแบบที่3แบบที่4นะครับเป็นแบบที่แถมเข้ามาในท้ายที่สุดนะสุดท้ายเลยก็คือ ก็ยังอยู่ในเหมือนปนอยู่ใน3แบบแรกได้นะครับเราเรียกว่า negative split tempo นะครับซึ่งก็คือการวิ่งแบ่งนะครับแบ่งครึ่งนี้เศษก็คือเป็น ช่วงแรก เร็ว น้อยกว่าช่วงหลังก็คือจริงๆก็คือช่วงแรกช้ากว่าช่วงหลังนะครับเราสตาร์ทช่วงแรกสมมุติผมวิ่งที่4นาที30วิในช่วงแรกใช่ไหมครับ ช่วงหลังเราจะเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับครึ่งหลังเนี่ยพอเฉลี่ยรวมแล้วครึ่งแรกเนี่ย3กิโลเมตรแรกเนี่ยช้ากว่า3กิโลเมตรหลังนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่า negative split เพื่อนๆเนี่ย ที่ติดตามผมเนี่ยบางทีก็อาจจะเคยได้ยินพูดถึงคำคำนี้บ้างนะครับหลายๆท่านอาจจะได้ยินคำคำนี้มาบ่อยๆนะครับการฝึก negative split เนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าจะทำให้เรานะครับมีการแบ่งแรงได้ดี นะครับคือเราตั้งใจที่จะวิ่งช่วงหลังให้เร็วกว่าช่วงแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จักนะครับที่จะฟังเสียงร่างกายตัวเองนะฮะอีกแล้วเพื่อที่จะให้เข้าใจตัวเองว่ายังมีแรงเหลือพอที่จะวิ่งเร็วกว่าในช่วงแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตั้งใจเพื่อที่จะฝึกให้เกิด negative split ในทุกๆครั้งที่การฝึกทั้ง easy moderate นะครับ long run tempo หรือแม้กระทั่ง interval นะครับผมมันจะมีประโยชน์ในระยะยาวต่อร่างกายของเราที่จะ พัฒนาในด้านของการอดทนต่อความเครียดแล้วก็การจัดการด้านของพลังงานได้ดี กว่าในรูปแบบที่เป็นแบบวิ่งแล้วก็ช้าลงเรื่อยๆ <laughs> วิ่งไปน็อกวิ่งไปเร็วพูดอัดแล้วก็ไป ไม่ไหวในตอนหลังแล้วก็อาจจะ ล้มเลิกล้มเหลวไปกับเรื่องของการฝึกในวันนั้นด้วยนะบางครั้งหรือ ผ่านไปจนถึงการแข่งขัน ท่านก็จะไม่รู้จักแบ่งแรงใช่ไหมครับเห็นเขาออกไปเร็วก็ตามเขาไปทั้งที่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม้กระทั่งในวันแข่งขันก็ควรที่จะทำ negative split ด้วยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆโดยเฉพาะนักแข่งขันที่ ในระดับโลกนะครับในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เลยนะฮะที่ผมเห็นนะก็คือส่วนใหญ่ๆเลยไม่ใช่ทั้งหมด 100% นะครับ หลายๆท่านก็วิ่ง negative split ในหลายๆทัวร์นาเมนต์ครับผมแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ไปเปรียบเทียบกับในระดับโลกมากเกินไปนะมันไกลตัวใช่ไหมครับเราก็เอาเรานี่แหละนะครับตามหลักการหลักฝึกของการฝึก negative split tempo ก็คือ ฝึกให้ช่วงแรกนะครับช้ากว่าช่วงหลังช่วงหลังเราก็อาจจะแบบ ค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆหรือ สุดท้ายนะครับแถมเลยก็คือ การวิ่งที่เป็น progressive หรือว่า progression run นั่นแหละก็คือการวิ่งแบบเร็วขึ้นเรื่อยๆค่อยๆละเลียดความเร็ว เร่งขารอบขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีละนิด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 ไปจนจบในระยะที่เราตั้งใจเอาไว้โดยที่เรา ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับ ใช่ไหมฮะเราก็จะ รู้ว่าตัวเรานั้นที่เริ่มจากระยะแรกๆเนี่ยสั้นๆเนี่ยไปจนถึงระยะไกลเนี่ยเรามีกำลังเหลือเพียงพอที่จะ แบ่ง ค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆจนจบนะครับนี่คือ session ฝึกซ้อมที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันแข่งจริงนะฮะ โดยเฉพาะช่วงท้ายตรงนี้แหละนะครับ คุณมีแรงเหลือนะครับใน1กิโลเมตร2กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย เกมพลิกได้เลยนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกตรงนี้เอาไว้นะครับไม่ใช่ดีต่อร่างกายต่อการฝึกต่อจิตใจ ต่อการแบ่งแรงนะฮะ แค่นั้น มันยังมีข้อดีที่ดีสุดๆไปเลยสำหรับสายแข่งขันนั่นก็คือเรื่องของการที่เราสามารถที่จะ พิชิตนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ มีโอกาสที่ชนะคู่ต่อสู้หรือว่าทำผลงานได้ดีได้นะครับในช่วงท้ายๆ ที่เราเหลืออยู่นะครับ ยกตัวอย่างนะฮะงานล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืน เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ที่ประเทศเบลเยียมใช่ไหมครับ งานแข่งขัน1ชั่วโมงนะครับทำสถิติ1ชั่วโมงวิ่งในลู่นะครับ ของเซอร์โมฟาร่านะครับ แล้วก็คู่แข่งนะครับหลายๆท่านเลยในงานนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะ ซึ่งนะครับในช่วงท้ายเนี่ยประมาณ1กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ไม่ถึงดีด้วยนะครับประมาณรอบท้ายๆเลยนะครับ ก็ ท่านเซอร์โมฟาร่าเนี่ยนะครับกับ บาชีแอบดีนะครับซึ่งเป็นน้องนะครับน้องที่สนิทกันที่ซ้อมมาด้วยกันนะครับบาชีแอบดีนี่คือเขาก็เป็นนักวิ่ง elite นะครับระดับโลกเลย PB marathon ก็ดีกว่าท่านเซอร์โมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนโซมาเลียเหมือนกันแต่ว่ามาอยู่ที่เบลเยียมนะครับส่วนเซอร์โมฟาร่าเนี่ยก็คือไปอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมครับสองท่านนี้ก็เลยซ้อมด้วยกันบ่อยๆนะครับในทีมมูดาเน่ทีมซึ่งเป็นทีมของไนกี้ที่ตั้งขึ้นมา เป็นทีมเฮฮานะครับเขาพูดว่าอย่างนั้น ซึ่งสองท่านนี้เขาฝึกมาด้วยกันช่วงท้ายนะครับตอนจบเลย ก็เจอท่าไม้ตายของท่านเซอร์โมอีกแล้วนะครับก็คือโมฟาร่า kick เหลือมาจากไหนก็ไม่ทราบได้นะครับผมก็ดีดวิ่งหนีไปเลยครับประมาณ100เมตร200เมตรสุดท้ายนะครับฉีกขาดหายไปเลยแล้วก็เข้าเส้นชัยไป ทั้งที่ตามอยู่นะครับในรอบท้ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับที่มันสำคัญสำหรับ negative นะครับ negative split tempo ซึ่งเราจะต้องฝึกให้ร่างกายเราชินบ่อยๆใช่ไหมครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปวันนี้สั้นๆนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับฝากติดตาม Channel Run With Xa ด้วยวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ